ที่สุดของงานอิสระกับการทำงานที่คุณเลือกเองได้คำโฆษณาชวนเชื่อที่ดึงดูดใจให้หนุ่มสาววัยทำงานหลายๆคน อยากจะสมัครเป็นไรเดอร์หรือว่าพนักงานรับส่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ แต่ในความเป็นจริงแล้ว งานดีเงินดีและเป็นงานอิสระจริงหรือไม่ Explainer กับพรีนวันนี้ชวนมาเปิดผลงานวิจัยที่ไปสัมภาษณ์แรงงานไรเดอร์ทั่วประเทศกว่า 1,000 คน ซึ่งดูเหมือนว่าคำตอบจะไม่ตรงปกโฆษณาค่ะ ข้อเด่นข้อดีของการเป็นไรเดอร์ก็คือความสามารถในการจัดสรรเวลาด้วยตัวเองได้นะคะ ไม่ต้องคอยไปตอกบัตรเช้าเย็นเหมือนเวลาทำงานออฟฟิศแบบพนักงานประจำทั่วไปค่ะ อยากจะวิ่งรถตอนไหนได้เงินเมื่อไหร่ก็จัดสรรเวลาแล้วก็วิ่งได้ตามอำเภอใจเลยนะคะ ถ้าย้อนไปเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วนะคะ ตลาดเพิ่งเปิดใหม่ๆ มีไรเดอร์จำนวนไม่มากค่ะ ค่ารอบวิ่งต่อเที่ยวก็สูงทีเดียวนะคะ ได้ประมาณ100 บาทต่อ 1 เที่ยวการวิ่งเลย ถ้าวิ่งสัก 10 เที่ยวก็ได้แล้ว1,000วิ่งทั้งเดือนก็แทบจะได้รายได้เท่ากับการเป็นพนักงานประจำเลยค่ะ ว้าว จากการสำรวจของ Rocket Media Lab พบว่าคนที่มาสมัครเป็นไรเดอร์ส่วนใหญ่เป็นวัยหนุ่มสาวอายุ 23-30 ปีค่ะ ระดับการศึกษาชั้นมัธยมมากที่สุดนะคะ รองลงมาคือปริญญาตรีค่ะ หลายคนเคยเป็นพนักงานบริษัทเอกชนและรับจ้างทั่วไป แต่แล้วทางเลือกในการสร้างอาชีพใหม่ก็เกิดปรากฏการณ์ Over Supply คือการมีไรเดอร์เกิดขึ้นจำนวนมากทำให้ค่าตอบแทนน้อยลงนะคะ หากว่าไรเดอร์คนไหนอยากจะมีเงินสะสมเยอะๆ ก็ต้องทำงานเพิ่มขึ้น 2-3 เท่าตัวเลยค่ะ เราพบว่าไรเดอร์ส่วนใหญ่ต้องวิ่งรถวันละ 11-16 รอบค่ะ ใช้เวลาทำงาน 6-8 ชั่วโมง หรือราวๆ 60 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แต่ 48% ของไรเดอร์ทั้งหมดที่สอบถาม มีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนเพียงแค่ 10,000 ถึง 15,000 บาทเท่านั้น เห็นได้ชัดนะคะว่าทำงานพอๆกับการเป็นพนักงานประจำเลย แต่รายได้ไม่ได้สูงกว่าเงินเดือนขั้นต่ำเลยค่ะสิ่งที่ได้เพิ่มมาจากการทำงานเยอะๆ กลับเป็นความเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุทางถนน โดยไรเดอร์กลุ่มตัวอย่าง 65% พบว่าเคยประสบอุบัติเหตุ 1-4 ครั้งค่ะ บางก็บาดเจ็บต้องพักงานขาดรายได้ บางอาการสาหัสหรือบางคนถึงแก่ชีวิตเลย แต่พวกเขาก็ไม่ได้รับเงินชดเชยค่าสินไหมหรือว่าสิทธิสวัสดิการในการรักษาพยาบาลแต่อย่างใดจากทางบริษัทนะคะหากจะมีไรเดอร์สักคนที่ได้รับสิทธิ์นี้ก็ต้องเป็นผู้ที่ผ่านเงื่อนไขอย่างเช่นวิ่งรอบได้สูงตามที่บริษัทกำหนดค่ะ ซึ่งนั่นหมายความว่าทำให้ไรเดอร์ต้องโหมงานหนักมากขึ้น เสี่ยงมากขึ้นไปอีกนะคะ ทั้งหมดนี้ต้นตอก็มาจากคำว่างานอิสระนั่นเอง ที่บริษัทไม่ต้องรับผิดชอบดูแลไรเดอร์เหมือนกับลูกจ้างนายจ้างในองค์กรธุรกิจทั่วไปค่ะนอกจากนี้ในการปฏิบัติงานก็ยังมีกฎกติกามากมายให้ไรเดอร์ปฏิบัติตามค่ะ หากว่าฝ่าฝืนก็มีบทลงโทษด้วยนะคะ อย่างเช่นการระงับสัญญาณทำให้ไรเดอร์นั้นสูญเสียรายได้ค่ะ ดังนั้นไรเดอร์จึงมีข้อเสนอที่ต้องการนะคะ หลักๆก็คือ 1. การให้เงินทดแทนจากการขาดรายได้ เมื่อประสบอุบัติเหตุจากการทำงาน 2. การให้เป็นลูกจ้างแทนคำว่าเป็นแค่ partner 3. มีระบบประกันสุขภาพ 4. ประกันรายได้ขั้นต่ำต่อวัน และ 5. ประกันอุบัติเหตุไม่ว่าจะอยู่ในเวลางานหรือไม่ค่ะ ที่ผ่านมาไรเดอร์มีการรวมตัวกันเป็นสหภาพไรเดอร์จัดกิจกรรมชุมนุมเรียกร้องและกดดันให้บริษัทแพลตฟอร์ม หรือเจ้าของแอปพลิเคชันต่างๆดำเนินการแก้ไขปัญหาเชิงนโยบายให้กับพวกเขา ทั้งเรื่องสวัสดิการ การขึ้นค่ารอบเพิ่มรายได้ รวมถึงปรับปรุงระบบหลังบ้านให้สามารถทำงานสะดวกมากขึ้น แต่ดูเหมือนว่ายังไม่ได้รับการตอบรับเท่าที่ควรค่ะล่าสุดนะคะล่าสุดกระทรวงแรงงานก็ได้มีการผลักดันร่างพรบส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตและคุ้มครองแรงงานนอกระบบค่ะ ซึ่งสาระสำคัญเนี่ยนะคะก็ระบุว่าจะให้สถานะไรเดอร์เป็นแรงงานนอกระบบ การจัดตั้งให้มีคณะกรรมการแรงงานนอกระบบแห่งชาติ เพื่อที่จะร่วมเสนอนโยบายค่ะ แล้วก็จัดตั้งกองทุนส่งเสริมคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบด้วย ซึ่งในขณะนี้เองกำลังอยู่ในระหว่างการรอพิจารณาจากคณะรัฐมนตรีค่ะ แต่ก็มีข้อกังวลจากหลายฝ่ายด้วยค่ะ ที่มองว่าเนื้อหาสาระของร่างกฎหมายฉบับนี้ อาจจะไม่สอดรับกับความต้องการของแรงงานอย่างไรเดอร์ที่มีปัญหาซับซ้อนกว่าแรงงานนอกระบบทั่วไปนะคะ จึงอยากให้มีการทบทวนเนื้อหาทั้งฉบับ ตั้งแต่เรื่องของการให้สถานะไรเดอร์ไปจนถึงเนื้อหาในรายละเอียดด้วยค่ะ ทุกวันนี้เราเห็นความก้าวหน้าของระบบเศรษฐกิจดิจิทัลนะคะ ซึ่งเรียกว่าเป็นความซีวิไลของโลกสมัยใหม่ก็ว่าได้ค่ะ แต่คงจะมองข้ามไม่ได้นะคะสำหรับการจัดสรรทรัพยากรคน ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับงานในโลกดิจิตอลค่ะ อย่างเช่นการให้สิทธิของแรงงานไรเดอร์นั่นเอง เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะ คนกลุ่มนี้ก็เรียกว่าเป็นทรัพยากรมนุษย์ในสังคม ที่เป็นทั้งต้นทุนและรายจ่ายของภาครัฐ ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามเนื้อหาอื่นๆเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชน สิทธิแรงงานเพื่อความเป็นธรรมและเท่าเทียมในสังคมกับ The Active ได้ในทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook YouTube Twitter ค่ะ เพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาสำคัญๆที่เกี่ยวข้องกับวาระทางสังคมและนโยบายสาธารณะ